นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเดินวิ่ง PEA Mini Marathon 2022 ครั้งที่ 11 โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมกิจกรรม ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่สำหรับการแข่งขันเดินวิ่ง PEA Mini Marathon 2022 จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบการสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีที่ 62 เป็นการส่งเสริมสุขภาพ เสริมสร้างความสามัคคี โดยกิจกรรมประกอบด้วย การแข่งขันเดินวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร การแข่งขันเดินวิ่ง fun run ระยะทาง 5 กิโลเมตร มีผู้เข้าร่วมแข่งขันประมาณ 3,000 คน รายได้จากการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่าย จะมอบเพื่อการกุศลต่อไป นอกจากนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และคณะผู้บริหาร PEA ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วย